ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็วันนี้กลับมากับผมนะครับ Baskung Channel ครับ วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลด Sumotori นะเกมนะฮะ นะพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย อันดับแรกครับเข้า Google นะฮะ พิมพ์ว่าฮัลโหลสวัสดีครับ
เข้า Google ก่อนเลย
ก็วันนี้กลับมากับผมนะครับ
อืม
Baskung Channel ครับ วันนี้ผมจะมาสอน
no ช้ามากนะฮะ
ดาวน์โหลด Sumotori นะเกมนะฮะ
เราพิมพ์ไปครับว่า Sumotori
นะพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย
S U M O
อันดับแรกครับ เข้า Google นะฮะ
T O R R I นะ
พิมพ์ว่าถ้าเราเข้านี้ไปฮะ
เข้า Google ก่อนเลย อืม
ถ้าเข้านี้ไปครับมันจะไม่ใช่แบบสิบสองด่านนะฮะ
no ช้ามากนะฮะ
มันจะไม่ มันจะไม่ใช่แบบเนี้ยครับ
เราพิมพ์ไปครับว่า Sumotori
เข้าใจนะฮะ
S U M O
มันจะแบบไม่เป็นอย่างเงี้ย มันจะมีอยู่ด่านเดียวว่าเป็นด่าน
T O R
วงกลมอะ
R I นะ หรือเปล่านะ
ถ้าเราเข้านี้ไปฮะ
เออ ใช่
เว็บนี้แหละฮะ ถ้าเข้านี้ไปครับมันจะไม่ใช่แบบสิบสองด่านนะฮะ
ก็ไม่เป็น ไอ้นี่นะ
มันจะไม่
แต่ว่า
มันจะไม่ใช่แบบเนี้ยครับ
ถ้าเราเข้าอันเนี้ยฮะ
เข้าใจนะฮะ
free game
มันจะแบบไม่เป็นอย่างเงี้ย มันจะมีอยู่ด่าน
free PC game Sumotori Dream full บวกสิบสอง mod เล่นได้สองคนนะก็เข้าไปเลย
เดียวว่าเป็นด่าน วงกลมอะ หรือเปล่านะ เออใช่ เว็บนี้แหละฮะ ก็ไม่เป็น
มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ
ไอ้นี่นะ ก็เกมนี้นะครับ
แต่ว่า
มันเป็นแบบเล่นได้ทั้งสอง
ถ้าเราเข้าอันเนี้ยฮะ free game
สองสองแบบครับ ก็เป็น Mac
free PC game Sumotori Dream full บวกสิบสอง mod
ก็ แบบ Windows ปกติก็ได้นะอ่ะเราก็กดดาวน์โหลดไป
เล่นได้สองคนนะก็เข้าไปเลย
มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ
นี่ฮะกดดาวน์โหลด
ปิ๊บ ตรงนี้นะฮะ ผมขอตัดช่วงนี้ไปนะฮะเพราะผมโหลดมาแล้ว
ก็เกมนี้นะครับมันเป็นแบบเล่นได้ทั้งสอง
มันก็ จะได้อย่างเงี้ยฮะเข้ามาโฟลเดอร์นี้
สองสองแบบครับก็เป็น Mac
แล้วก็
ก็แบบ Windows ปกติก็ได้นะอ่ะเราก็กดดาวน์โหลดไป
แตกไฟล์ด้วย เวลา extract เฮียนะฮะ ก็
นี่ฮะกดดาวน์โหลด
มันก็จะได้เนี่ยสามอันนี้มานะฮะ
ปิ๊บ ตรงนี้ฮะผมขอตัดช่วงนี้ไปนะฮะเพราะผมโหลดมาแล้ว
สามอันนี้นะครับ Sumotori Dream Upload by
มันก็ จะได้อย่างเงี้ยนะครับ
โอเอ็น
แล้วก็วิธีอ่านวิธีเลือก
เข้ามาโฟลเดอร์นี้
mod นะ
แล้วก็ไม่ต้องไปอ่านมันก็ได้ดูผมทำ
แตกไฟล์ด้วยเวลา extract
นี่ฮะเราก็เข้าไปที่ Sumotori ฮะ
เฮียนะฮะก็
ซูโม่ฟูนะ
มันก็จะได้เนี่ยสามอันนี้มานะฮะ
อ่าเราก็กดคลิกติดอ๋อสามอันนี้นะครับนะฮะ
Sumotori Dream upload by O N นะครับ
กด play เกมฮะ
แล้วก็วิธีอ่านวิธีเลือก
นี่ฮะ
mod นะ
เรากด play ครับมันก็จะเป็นด่านนี้นะฮะ
ไม่ต้องไปอ่านมันก็ได้ดูผมทำ
แต่ถ้าเราออกครับ
นี่ฮะเราก็เข้าไปที่ Sumotori ฮะ
เราต้องการด่านใหม่ฮะสมมติว่าต้องการด่านก็เลือกเลย
Sumo Full นะครับอ่าเราก็กดคลิกติดอ๋อ
ผมต้องการด่าน on ice แล้วกันอ่า on ice เราก็กด open ไป
นี่ฮะกดไปเลย
ปา play เกมฮะ นี่ฮะ
เรากด play ครับมันก็จะเป็น
นี่ฮะมันก็จะเป็นด่านนี้นะฮะ นี้นะฮะ แต่ถ้าเราออกครับ
ครับก็ ไม่มีอะไรมากฮะ
เราต้องการด่านใหม่ฮะ สมมติว่าต้องการด่านก็เลือกเลย
อ๋อก็ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็บอกผมได้ครับวันนี้
ผมต้องการด่าน on ice แล้วกันอ่า on ice เราก็กด open ไป
ขอจบเองนะครับสวัสดีครับ
ปาไปเลย นี่ฮะ มันก็จะเป็นด่านนี้นะฮะ ครับก็ ไม่มีอะไรมากฮะ อ๋อก็ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็บอกผมได้นะครับ วันนี้ ขอจบเองนะครับ สวัสดีครับ